ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะลูก
อ่านหนังสืออยู่ครับ
ทำไมอ่านหนังสือถึงมีดินสอสีเยอะจังล่ะ ไม่ต้องปิดยายแล้วลูกมีอะไรก็บอกยายได้นะยายนะไม่จู้จี้ขี้บ่นเหมือนกับพ่อกับแม่เราหรอก
เอกทำการ์ดวันเกิดให้เพื่อนนะครับคุณยาย
ถ้างั้นขอยายดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ครับ นี่
แม่ ตั้งใจทำแบบเนี้ย คงจะไม่ใช่เพื่อนละมั้ง
เพื่อนครับ
เพื่อนเหรอถ้างั้นก็ต้องเป็นเพื่อนที่แอบชอบเขาอยู่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นยายว่านะวันเกิดเขาทั้งทีเนี่ยนะเอกก็ต้องน่าจะมีของขวัญไปให้เขาหน่อยสิลูก
แค่การ์ดนี้เอกยังไม่รู้เลยครับว่าจะกล้าให้เขาหรือเปล่า
จะกลัวอะไรล่ะลูก เรารู้สึกยังไงเนี่ยนะเราก็บอกเขาไปไม่ต้องกลัวนะ นี่แล้วยายเนี่ยนะมีกระเป๋าที่ซื้อมาฝากคนอื่นๆนะยังเหลืออยู่เอกเอาไปเป็นของขวัญให้เพื่อนด้วยก็ได้นะ
ครับ
ยายไปแล้วนะ
แล้ว เราจะกล้าให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นยังไงบ้างลูกเอก เอาของขวัญไปให้เพื่อนสำเร็จไหม เอา แล้ว นี่ยังไม่ได้เอาไปให้เขาอีกเหรอลูก
เอกไม่กล้าครับ
โธ่เอ้ย จะกลัวอะไรล่ะลูกเราต้องทำใจกล้าหน่อยสิลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้เขาใหม่นะลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ และอีกอย่างพรุ่งนี้ก็เลยวันเกิดเขามาแล้วด้วย คุณยายเอาของขวัญคืนไปเถอะครับ
ทำการบ้านอยู่เหรอจ๊ะ
ค่ะ
นี่อุ่นพอจะรู้จัก เพื่อนเขาไหมเอกเขามาไหมลูก
ก็พอรู้จักอะค่ะ
แล้วอุ่นพอจะรู้ไหมว่าแม่เอกเนี่ย เขาชอบเพื่อนคนไหนเป็นพิเศษแบบว่า แอบชอบเขาอยู่น่ะ
คนที่แม่เอกแอบชอบน่ะเหรอคะ อ๋อ รู้ค่ะ
ใครอะลูก
ชื่อ เย็นตาค่ะ
เย็นตาเหรอ โอ้ยเย็นตาชื่อเพราะมากชื่อนี้ยายต้องการจะรู้มานานแล้ว
โอ้นายออก อ้าวเย็นตาเป็นคนหาแล้วกันนะ
โหยแพ้ทุกทีเลย
ไปพวกเราไปแอบกันเถอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละนะ ไว้
อุ้ย ขอโทษจ้ะหนู หนูชื่อเย็นตาใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ยายเนี่ยเป็นยายของแม่เอก นี่จ้ะของขวัญวันเกิดสำหรับหนูนะจ๊ะ
วันเกิดหนูเหรอคะ อีกตั้งนานนะคะกว่าจะถึง
อ้าวงั้นเหรอ แต่หนูชื่อเย็นตาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจ๊ะยายให้เลยก็แล้วกันคือว่าแม่เอกเนี่ยนะเขาแอบชอบหนูเขาอยากให้ของขวัญหนูแต่ไม่กล้ายายก็เลยเอามาให้แทนนะจ๊ะ
ไม่เอกชอบหนู
จ้าเขาชอบหนู อ่ะรับไว้สิจ๊ะ
เมื่อวานดูบอลกันปะวะเฮ้ยเราไม่ได้ดูเลยว่ะ
ดู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับลิเวอร์พูลใช่ปะ
เฮ้ยจะจำได้ว่าบอลไม่มีบอลไม่ใช่เหรอ
เออ เอาเหรอ
แม่เอก แหม แม่เอกขี้อายจังเลยนะ
อะไรเหรอเราขี้อายอะไรอ่ะ
แหม ชอบใครอยู่ล่ะ
เฮ้ย นี่พุทธารู้แล้วเหรอ
ไม่ต้องอายหรอกพวกเราอะรู้กันหมดแล้วชอบใครอะก็บอกไปเลยไม่ต้องอาย
เฮ้ยไอเอกมันชอบใครวะสวยแล้วถ้าไอ้กล้องมันรู้อ่ะมันต้องโกรธแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เอกอะนะเขาก็ชอบ ไม่เอกอะนะเขาก็ชอบเย็นตาไงล่ะ
เฮ้ย ไอเอกเนี่ยนะจะชอบเย็นตา
เออ
จริงหรือวะเอก
เฮ้ยไม่ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่แล้วของขวัญนี่ล่ะ
เฮ้ย
บ้าพอแล้วคุณซา
ไหนเย็นตาลองบอกมาซิว่าของขวัญเนี่ยเธอได้มายังไง
ถ้าคุณยายของแม่เอกเอามาให้เราน่ะ บอกว่าแม่เอกไม่กล้า
จริงๆเหรอวะไอเอก เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย
ถ้าไม่ใช่เย็นตาแล้วจะเป็นใครล่ะ
ก็
ใคร
ไม่ใช่เย็นตาก็แล้วกันน่ะ
เฮ้ย มาเอกชอบเย็นตาเว้ย
ไม่เอกชอบเย็นตาไม่เอกชอบเย็นตาไม่เอกชอบเย็นตา
เฮ้ย เราอ่ะไม่ได้จะให้ของขวัญเย็นตา แล้วก็ไม่ได้ชอบเย็นตาด้วย เลิกล้อกันได้แล้ว เฮ้ยเอก